คุณคบซ้อนเหรอ ล้อเล่น
คุณมีแฟนหรือเปล่า
ผมเหมือนมีแฟนเหรอ
เหมือนไม่มี สวัสดีค่ะคุณเลยนะ
ครูชูฮะ
ครูชูทำไมคุณชั่วอย่างเงี้ยคะ ทำไมคุณชั่วอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ชั่วผมแค่ชอบเด็ก
ว้ายเหรอคะ จริงๆคุณต้องไปตัดผมมาแล้วนะ
เอาลงมาเข้ามา
ภาคและยากไหมคะตัวนี้คะพี่คิมประพัฒน์
ตัวนี้เหรอ เออไม่ยากครับ
หนูอยากเพราะมันเป็นคุณอยู่แล้ว
เพราะเป็นผมเลยฮะ
พูดอะไรออกมาโรคจิตได้ทันทีเลยเหรอคะ
ตรง character
อ่า
คือ ผู้กำกับรู้ว่าเราทำได้ดีกว่า
อ๋อนึกว่าพุ่มกับรู้ว่าคุณเป็นอย่างนี้มันง่ายมันง่ายดายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
อ๋อสนุกเนาะสนุกเนาะ
ครับ สนุกฮะสนุก
อ่าอ่ะ
ดูจบไปแล้ว
ดูจบไปแล้วอ่ะโปรโมทนิดนึงขายของนิดนึง
ดูจบไปแล้ว ครับ Glory ซีซั่น2ครับมาแล้ว8ตอนวันเดียวจบดูเลยฮะสนุกครับ
อ่า โอเค
เข้มข้น
อ่ะ
ครับ
ทิ้งท้ายด้วยคำพูดจิตจิตของคุณที
ผมเหมือนมีแฟนเลย
เหมือนไม่มี
ครับผมมีเมียแล้ว
โอเคสวัสดีค่ะ
เนี่ยครับสวัสดีครับผม